สวัสดีค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ดอกหอมแรกของฤดูกาลค่ะ ของดีศรีสะเกษนะคะ พี่น้องนะคะ แกงปลานิลใส่ดอกหอมค่ะ แกงง่ายๆ สไตล์อีสานค่ะพี่น้องนะคะ ก็จะมีดอกหอมค่ะ มีใบผักชีนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ปลานิลล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ เครื่องแกงคือเก่าคือเดิมค่ะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ พริกสด แล้วก็พริกแห้งนะคะ มื้อนี้ เพราะว่าเป็นหยังคือใส่พริกแห้งนำ เพราะพริกสดมันบ่เผ็ดนะคะ ยายต้องการเผ็ดๆ ก็เลยใส่พริกแห้งลงไปนำค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ คั่วพริกให้หอมนะคะ คือเก่าคือเดิมค่ะ นี่แหละค่ะ อาหารอีสานสไตล์เยาค่ะ ต้องคั่วพริกก่อนค่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะนะคะ ช่วงนี้เจ้านายบ่อยู่บ้าน เยาก็เลยจะคั่วให้มันหอมๆ แหน่ เพราะว่าบ่มีคนเหม็นกลิ่นบักพริกค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะ เติมพริก <coughs> ลงหน่อย เติมน้ำลงหน่อยนึงค่ะ ป๊าด หอมแฮงเด้อพี่น้อง หอมตะไคร้นะคะ หอมตะไคร้ หอมแดงนะคะ จากนั้นใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ ดอกหอมใหม่ๆ หวานๆ นะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ บ้านเฮาหลังจากที่ บ้านเยานี่หลังจากปลูกข้าวปลูกหยังแล้วก็จะปลูกหอมปลูกกระเทียมนะคะ แต่ว่าจะเน้นหอมแดงค่ะ กระเทียมบ่ค่อยเน้นปลูกขายปานใดนะคะ ปลูกกินได้อยู่ค่ะนะคะ แล้วก็จะออกดอกออกผลจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พอได้กินได้อยากค่ะ เดี๋ยวจากนั้นรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ รับรองว่าบ่มีคาวนะคะ ปลาเฮาล้างอย่างดีเลยค่ะ <coughs> แต่กลิ่นบักพริกฉุนแฮงค่ะ นี่ค่ะ ปลาตัวหนึ่ง ปลานิลใหญ่ค่ะ จากนั้นช้อนฟองออกค่ะนะคะ อย่าฟ้าวคนนะคะพี่น้อง ค่อยๆ ช้อนฟองออกก่อน นี่ค่ะ เครื่องถึงคักๆ เลยค่ะพี่น้อง หอมหอม บักพริกก็หอม เข้าจมูกหวนๆ นะคะ นี่ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ชูรสนิดนึงค่ะ ประมาณ แล้วก็น้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ น้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหลเลยพี่น้อง ขนาดว่าบ่ได้ใส่เผ็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้า 1 ทัพพี ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นคือเก่า ช้อนฟองออกม้วนนี้ค่ะ เอาออกให้เบิด นี่ค่ะ จากนั้นใส่ดอกหอมค่ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หลายๆ นะคะ กำลังใหม่ๆ นี่ค่ะ ช่วงนี้เมนูดอกหอมสดเห็นบ่อยขึ้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปก่อน ส่วนผักชีนะคะ กับใบแมงลักค่อยใส่ตามทีหลังค่ะ นี่ล่ะค่ะ สุดยอดความแซ่บ อย่าเข้าใจเด้อพี่น้องนะคะ บางคนนะคะ บางบ้านเพิ่นบ่ได้ปลูกนะคะ เพิ่นก็อยากกินอยากอิหยังคือกัน เยาก็อยากให้ทุกคนได้กินนะคะ เดี๋ยวให้ของแม่เยาออกหลายๆ ก่อนพี่น้อง ผู้ใดบ่มีกินมีอยากก็ไปเอาพู้นเด้อค่ะ ศรีสะเกษ ตอนใดเยาไปอยู่บ้านก่อน <coughs> เพราะว่าเยาเห็นเจ้านายเยาน่ะ เขาเจ้ามักดอกหอมกำละ 20 30 หรือว่า 40 เขาเจ้าก็ซื้อมาผัดมาหยังนะคะ เห็นแล้วก็ เออ คนบ่มีก็อยากคือเพิ่นว่านะคะ จากนั้นค่ะ ชิมรสนะคะ สักนิดนึงค่ะ บ่ค่อยนัว เดี๋ยวใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่เกลือลงไปอีก ถ้าบ่นัวอีกค่อยใส่น้ำปลาค่ะ นะคะ ทุกอย่างโอเคเลยค่ะทีนี้ หลังจากนั้นค่ะ ปิดท้ายเลยค่ะ ผักชีค่ะ กับใบแมงลัก <coughs> ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ย สุดยอดแฮงบักพริกนะคะ รอให้ผักชีกับใบแมงลักสุกได้ที่ค่ะพี่น้อง ตักเสิร์ฟร้อนๆ ใส่ชามค่ะ แกงปลานิลใส่ดอกหอมค่ะพี่น้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเยาปิดไฟตักใส่ชามให้เบิ่งค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงปลานิลใส่ดอกหอมหวานๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ดอกหอมใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง เอามานะคะ แกงใส่ผักชีลาว ใส่ใบแมงลักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เครื่องแกงก็จะมีนะคะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ พริกสด แล้วก็พริกแห้งนะคะพี่น้อง มื้อนี้ใส่พริกแห้งลงไปนำ เพิ่มความเผ็ด น้ำหูน้ำตาไหลพากๆ เลยค่ะพี่น้อง มันเผ็ดนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ชูรสนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็เกลือนิดนึงนะคะ ผู้ใดจะใส่เป็นน้ำปลาก็ได้เด้อค่ะ บ่ต้องใส่เกลือก็ได้ แต่ว่าเยาก็ใส่แต่น้ำปลาร้ากับเกลือก็เอาอยู่ละค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ แกงปลานิลใส่ดอกหอมค่ะพี่น้อง ดอกหอมแรกของปี มากินข้าวกินน้ำด้วยกันแซ่บๆ ค่ะ